จุ่มหนูที่เราเตรียมไว้ครับ ข้อควรระวังคือ ห้ามโดนน้ำนะครับ จุ่มไปแล้วก็ลูบ สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาถอนขนหนูด้วยขี้ผึ้งครับ นี่หนูที่เราจะใช้ครับ เรามาดูเลยครับ ถอนยังไงครับ รับรองว่าง่ายครับผม นี่ครับ ก่อนอื่นเราก็ ค้างขี้ผึ้งไว้ครับ ให้ ไม่ให้เดือดมากนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เราก็จุ่มหนูที่เราเตรียมไว้ครับ ข้อควรระวังคือ ห้ามโดนน้ำนะครับ จุ่มไปแล้วก็ลูดขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็ จุ่มน้ำไว้ครับ นี่เป็นน้ำที่เราเตรียมไว้เนาะ เป็นน้ำเปล่าครับ ธรรมดาครับ นี่ครับพอเขาเดือดเนาะ เราต้องยกลงนะครับ นี่แสดงว่าเดือดมากครับ ถ้าหล่นลงไฟนะครับ เขาก็จะระเบิดนะครับขี้ผึ้งครับ นี่ประสบการณ์ โดยตรงครับ ก็รอเขายุบสักหน่อย ระวังเขาล้นนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ไป แช่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ สัก 4-5 วิครับ แล้วก็เอาขึ้นครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเรามาดูวิธีการถอนอย่ามาใกล้ตรงนี้นะไฟนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะ นี่ครับ แล้วก็ทิ้งไว้เซตตัว พอประมาณนะครับ แล้วก็ ดึงขาออกครับทั้งสี่ข้างครับ นี่ครับ แล้วก็ แปะออกครับ แล้วก็พลิกมาด้านหลังครับ แล้วก็ทำการลอกครับ แต่นี้ขี้ผึ้งเขายังไม่เซ็ตตัวดีนะครับ แต่ก็ถอนได้นะครับ เนี่ยยังไม่เซ็ตตัวดีครับ เดี๋ยวให้เขาเซตตัวกันครับ แล้วก็ลองตัวอื่นรอ นี่ตัวนี้ครับ นี่จุ่มได้ไม่นานนะครับเนี่ย ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านหลังครับ นี่ แล้วก็ลูกดึงนะครับ
ติตังอย่าไปใกล้เตานะลูก
นี่ขี้ผึ้งเขายังไม่เซ็ตตัวดีนะครับดู นี่ครับขาวจั๊วครับ เพื่อนๆถามมาว่าขั้นตอนการรียังไงครับรีขี้ผึ้งมาใช้ครับ ผมทำคลิปไว้นะครับ ไปเลื่อนดูนะครับ การรีไซเคิลขี้ผึ้งนะครับ เราก็แกะออกตามหูนะครับ มันจะออกหมดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ
ไปต่อ
จะได้หนูขาวแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยซักถามก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆครับขอบคุณครับ